หลวงพ่อเดินธุดงค์อยู่ข้างทางครับ เราก็ไม่รู้ว่าเข้าพรรษานี่เขาเดินธุดงค์หรือเปล่า พอดีเขาให้จอดรับไปส่งหน้าเซเว่นผมก็เลยจอดครับ
มีสามองค์
เราไปถ่ายที่ตอนลง มีมันวะ ลงนี่วะครับ ครับผม ไปทางไหนกันต่อแล้วนี่
อาจารย์ว่าสิพักอยู่นี่สักคืนมื้อเช้าให้เดินทางกลับอุบล
อ๋อ
ว่าไปเยี่ยมครูบาอาจารย์มาเนาะอยู่วัดเขาแก้ว
อ๋อครับ
เพราะว่าสัตหาได้เขียนมือเนาะในภาษา
ครับผม
เด้อ
ครับครับ
สัตตโลธัมมาวัฏันติอายุวัณโณสุขัง ถ้าบุญพระอาจารย์พ่อได้ซื้อน้ำไปสันในเปียง
เจอได้ตังค์ไหม
เนาะ
ครับ
กาแฟเลยฝนตกอยู่ไม่
ครับฮะ
เท่าไหร่
แล้วแต่ทำบุญทำรัก
100ก็ได้อะ
ไปธุระไทยมาหลายยุ่งเนี่ย
โอ้ไปส่งพ่อครับไปปักเม็ด
ขออนุโมทนาบุญโยมเด้อขอให้มีแต่ความสุขความเจริญเนาะ
ค่ะ
ถ่ายคลิปไปอยู่โอ้จะพักแถวนี้คืนนึง